ดูนะ
ค่ะ
พระอาจารย์วนและอธิบายนะ
ครับผม
อันนี้เรียกว่า infinity คุณอารมณ์นะ เราจะทำความดีไม่มีที่สิ้นสุด หรือสัตว์ขนสัตว์อ่าปากกาหมด
ปากกาหมดอาจารย์ยังไม่ไม่ขังแล้วเอาปากกามาใหม่ ไม่ขังแล้วปากกาไม่ขังแล้ว
Take two ก็เซ็นของเขามาได้หลาย
อาจารย์
คุณอารมณ์นะ เราจะทำความดีไม่มีที่สิ้นสุดถึงแม้ว่าชีวิตมันจะขึ้นขึ้นลงลงกันก็ตาม แล้วก็รื้อสัตว์ขนสัตว์เอา เอาอีกแล้วสงสัยต้องอีกสองหน้า จริงๆว่ะ ไม่ได้เลย
ไม่กี่เพชร
เพื่อใหญ่
มัน
อ๋ออยากได้อันใหม่
มันจะหมดมันจะหมดตรงนี้ตรงนั้น
นี่ยังไม่ได้แกะเลยนี่หาแล้วพระอาจารย์หาแล้วโอ้โหได้อันใหม่ด้วย
แกะเลยต้องแกะพลาสติกเลย
ไม่ได้ เมื่อกี้บอกว่าหลวงเพชร
ถือไว้อ้าวนี่ถือพลาสติกไว้ให้รู้ว่าพลาสติกเลย
หลวงเพชรเดี๋ยวเลยบอกถ้าไม่สำเร็จถ้าไม่ได้เดียวไม่สำเร็จจะให้สำเร็จไง
แน่นอนจริง
ปฏิหารย์นี่เนาะผมคิดว่าหลวงพ่อเพชรถ้าถ้าไม่จอมไม่สำเร็จ อาจารย์เจออะไรอย่างนี้ท่านคงลืมเห็นไหมทุกอย่างมีเป็นไปได้งั้นผมไม่บอกไอ้ครับมือซื้ออาจารย์ ผมจะลง
ใส่
โอ้ใหญ่สยามชนมันต้องอธิอภินิหาร ธรรมดาไม่ได้หรอก
อาจารย์พูดดีว่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์จนจนขอพระดำรัสหน่อยว่า
พระดำรัส
ไอ้พระดำริ
นี่นะก็คือว่าแต่เดิมเนี่ย พระอาจารย์เนี่ยคิดดูสิตั้งใจจะเซ็นให้ใช่ไหมแล้วก็คว้าปากกามาดูสิ
เป็นของใครครับ
เสร็จแล้วมันก็เซ็นได้แค่เนี่ยแว่นตา
ครับ
infinity เนี่ยไม่ไปถึงพระนิพพานสักทีอ่ะ
แล้วเล่มนี้ของใครครับ
เนี่ยเขาใหญ่สยามชนเนี่ย
แล้วอยู่อาจารย์มาเจอเล่ม
มันเป็นแบบว่ามันโอ้โหมันจะต้องล็อกบุญเนี่ย
ครับ
เจอในตัวพระอาจารย์เสกมาหลายวันแล้วมันเป็นของใหม่
ครับ
ใหม่เจอใหม่ เจอสยามชนใหม่ บัญชีใหม่เงินใหม่แบงค์ใหม่
สาธุ
แล้วก็คอยดูไปว่าอัศจรรย์ใหม่จะเกิด
สาธุเป็นใช่ครับสาธุแล้วก็
เนี่ยปากกายังไม่ได้มี
ครับรู้สึกว่ามันทรมานเล่นผมเนี่ยเล่นใหญ่เนี่ย
มันก็ต้องมีเหตุแห่งความประทับใจไง
เมื่อกี้บ่นผม
เหมือนขี้เมาคนบ้ามาบวชเนี่ยหายเมา
หลวงพ่อเพชรครับถ้าเกิดผมไม่ได้เซ็นให้ครบนะหลวงพ่อเพชรมาเลยพระอาจารย์เจอปากกาพอดี
แล้วเครื่องหมายนี้ก็เป็นเครื่องหมายแห่งความอัศจรรย์นะ
ครับผม
เป็นการเตือนใจเราเป็นการดูแล้วเห็นเป้าหมายของเราให้กำลังใจเราด้วยเนี่ยพระอาจารย์ก็จะเริ่มนี่นะ
ครับ
เราจะทำความดีไม่มีที่สุดสุดแม้แต่ชีวิตเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเป็น infinity ก็ตามใช่ไหมแล้วก็เราก็รื้อสัตว์ขนสัตว์หรือเหล่าดวงวิญญาณทั้งหลายเนี่ยที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันด้วยวิชาบารมีที่จิตเจริญจิตภาวนามรรคสองโลกนะ ก็ขึ้นไปพระนิพพานเลยขึ้นไปในพระนิพพาน แล้วโดยการวิธีการภาวนาให้เราเห็นเป็นรูปองค์พระเนี่ยเป็นรูปองค์พระจักรพรรดิทรงเครื่อง เราเขียนเลยมาร์คสองโลก มาร์คสองโลกเป็นชื่อดวงบารมี ใครเห็นตรงนี้ก็ต้องมีกำลังใจในการทำงานลงท้ายด้วยพอใจมากพระอาจารย์มาร์คพอใจมาก
ไม่มีชื่อผมนะครับอาจารย์บอก
อ้าวนี่เหรอ
แล้วแต่อาจารย์
ด้านนี้ด้านนี้
ครับ
ได้แล้วเหรอ
ไม่ต้องอาจารย์เอาข้างในก็ได้ครับข้างในดีกว่าครับ
นี่ไง เดี๋ยวจะไปซ้ำกับใครเขาเหรอ
ไม่ซ้ำ
ใหญ่สยามชน วันที่ด้วยสองหก
ครับผม
มิยอ
ครับผมหกเจ็ด
เจ็ด นี่
แล้วข้างในอาจารย์
โชว์โชว์โชว์ เดี๋ยวรอหมึกแห้งก่อนข้างในเขียนตรงข้างหน้าเปิดนะ
สาธุ
นี่นะ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
โชว์ใช่ไหม วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟาก
ผมไม่ต้องเดี๋ยวเขาเอาผมเอาไปเลยเดี๋ยวไปทำของไม่ ทำของเสร็จหนีอาจารย์เฉยอีก
พี่ใหญ่ตรงสวยๆนะเนี่ย
เขาเขียนแล้วจบ
โอ้ยพระอาจารย์ไม่เคยเซ็นให้ใครที่เขียนไม่จบ